บ้านเราอย่างน้อยมีกลไกแบบเนี้ยมาเป็นกลไกแล้วก็มาดูนั่งดูด้วยกันนะครับอันนี้ถ้าทำเป็นข้อมูลกลางด้วยกันเนี่ยแต่ละปีพื้นที่สร้างสรรค์มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงถ้าเทียบกับพื้นที่เสี่ยง แล้วพื้นที่สร้างสรรค์หลับตานึกดูว่าหลัง6 โมงเย็นเป็นกลุ่ม อะไรนะ พอดมันไอ้วัดมันใช้พื้นที่สร้างสรรค์จริงๆหลังจากที่มันมีข้อมูลแบบนี้แต่ละ setting อ่ะอาจจะ
มันจะมีวันนี้ที่จะมีข้อมูลให้มาดูเนี่ยจะเป็นพื้นที่เปอร์เซ็นต์บางประเด็นที่เราอาจจะ วิเคราะห์มาไม่ทันนะครับด้วยความที่วิเคราะห์ความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นหรือพื้นที่สร้างสรรค์มันหายไปนะครับก็ พยายามที่จะสนับสนุนความสุขครับใน ช่วง
ครับปีเตอร์ครับนิติพงษ์คำเสาครับ
ของความแออัดนะครับพื้นที่นอกจากนี้ก็ บางที
พื้นที่ครับ แล้วก็ เริ่มเตรียม
พื้นที่เสี่ยงนะครับก็จะเป็นอย่างเช่นสถานที่รกร้างหรือ
ที่นะครับ เหมือนกันเลยครับจะเป็นเทศบาลที่เราแยกมาครับของพื้นที่สร้างสรรค์นะครับจะเป็น45ปีความคิดเห็น
ความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแบบสอบถามก็ได้พีเตอร์หรือพี่ช่วยกันเก็บนะครับ พี่ปีเตอร์นี่
ซอยเป็นพวกเทศบาลนครสมุทรปราการเทศบาลเมือง
กิจกรรมนะครับเดี๋ยวมาในส่วนต่อไปครับเดี๋ยวพี่พยายามสื่อว่าพื้นที่ที่ไม่มีทางกายภาพครับอย่างเช่นจำพวกวัด
ให้ชัดแล้วก็ classify ให้ชัดเลยว่าร้านเกมซอยเนี้ย10
ผมมองเป็นประเด็นหลักเลย เรื่องพวก
เด็กๆมานะคะในหลายๆรุ่นในพื้นที่เนี่ยเราพบปัญหาอันหนึ่งก็คือหนึ่งการไม่ได้รับการสนับสนุนจริงจังจากภาครัฐในพื้นที่
เนี่ยหลายๆท่านจะเห็นว่าจะมีทั้ง ในเรื่องของ บางส่วนที่ เน้นไปเรื่องของว่าปัญหาส่วนหนึ่ง
กลุ่มงานของหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการกลุ่มหนึ่งก็คือสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้ภาคีสสนะครับคือการสนับสนุนของสสนะครับทีนี้คือกลุ่มงานยุทธศาสตร์ที่เป็นข้อมูลนะครับในแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีจำนวนประชากร
ของ สุขภาวะสี่ด้านนะครับสังคมนะครับจิตใจนะครับเรื่องของร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของสติปัญญานะครับแล้วก็ปีนี้พิเศษเราเพิ่มในเรื่องของการประเมินเรื่อง
เช่น ฟุตซอลเนี่ยเป็นรายการใหญ่เนี่ยที่
มีความสูงมากกว่าคนที่ไม่ใช้นะครับ
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เวที คืนข้อมูลนะครับมีน้องๆที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับไปชวนกันศึกษาข้อมูลเรื่อง พื้นที่เสี่ยงพื้นที่สร้างสรรค์แล้วก็ความชุกของปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะครับวันนี้หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็น้องๆในชุมชนในพื้นที่เนี่ยก็มารับฟังข้อมูลกันนะครับก็ในเวทีก็มีการ คืนข้อมูลที่ไปเก็บมานะครับ เพราะว่าเราพบว่าระยะหลังเนี่ยพื้นที่เสี่ยงกับพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ย ดูเหมือนว่าพื้นที่เสี่ยงเนี่ยจะเยอะมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัญชากระท่อมบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่แพร่ระบาดมากนะครับ ไม่รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผับบาร์หรือว่าพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการทำผิดนะครับ ก็คาดหวังว่านะครับสสสเครือข่ายงดเหล้าคาดหวังว่านี่จะเป็นจุดตั้งต้นนะครับ ในการที่จะชวนนะครับหน่วยงานทั้งประเทศช่วยกันขยับนะครับเพื่อแทนที่เราจะไป ลุ่มหลงกับอบายมุขหรือปัจจัยเสี่ยงที่กำลังเพิ่มเนาะทิศทางของรัฐนโยบายรัฐเนี่ยนะครับใช้โมเดลของสมุทรปราการที่กำลังศึกษาข้อมูลเป็นฐาน แล้วก็มาปิดจุดอ่อนพัฒนาเด็กเยาวชนด้วยกันครับ